สวัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพามาเที่ยว อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุ้ยดูบรรยากาศ หนาวหนาวหนาวมากเลย วันนี้วันอาทิตย์ ที่ 1เดือน มิถุนายนนะคะทุกท่าน อาทิตย์ที่ 1เดือนมิถุนาอุ้ยสวยงามมาก ดูละออง หมอกเนาะหมอกเป็นหมอกเป็นหมอกสวยงามละลายไปแล้ว คนเยอะมากนะคะทุกท่านคนเยอะมาก ดูมารอ คนรอทานไข่เจียวกัน signature ที่ผาตอมใจอุ้ยไข่เจียวนะคะทุกท่านหอมมากมาถึงนี่ต้องทานไข่เจียว40 บาทเอง คิวยาวมาก คิวยาวมาก อันนี้คือ ผาตอมใจนะคะทุกท่าน สถานี ผู้พิชิตผาตอมใจ จุดสูงสุดภาคกลาง คนเยอะมาก คนเยอะมากพี่เล็กจะพาชมนะคะทุกท่าน อุ้ยไข่เจียว ไข่เจียวต้องไปเข้าคิวยาวมาก ต้องไปเข้าคิวยาวมาก
ทำไมต้องทำปากงั้นเลยนะเอามาดูดิ
สวยงามมากๆสวยงามมากๆเลยนะคะ
แต่ว่าบอกกูเว้นไว้ตรงนั้นทำอะไร
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกท่าน
เอาเลยนะ
โอ้ถ้าโทรศัพท์ร่วงไปนี้เอาไม่ได้เลยเนาะ ผาตอมใจ โอ้ดูเมฆ เมฆลอยเห็น สวยงามมากๆเลย ตรงนี้คือ จุดชมวิวผาตอมใจ ผาตอมใจเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขียว ซึ่งเป็นเขาหินทรายที่มียอดเขาสูง 1,200 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางมีฝนตกชุก และอากาศหนาวเย็นตลอดปีจึงถูก ปกคลุมด้วยป่าดงดิบ ป่าดิบและพันไม้ ทนต่อสภาพอากาศหนาวเย็น อุ้ยหนาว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 มากเลย อันนี้คือวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะคะ ปี 2567อุ้ยหนาวมากขนาดขึ้นมาตอนนี้เนาะ หนาว หนาวมากเลย อากาศเย็น เย็นตลอดปีเลยนี่ ตรงนี้เขาบอกว่าเย็นตลอดปีใช่ไหม
อืมไม่หรอก
เมื่อฤดูหนาวดูดิ ดูหมอกลอย ถ่ายคลิปค่ะที่แม่หน่อย
เป็นยังไงคลิปครับ
20 วิ สวยงามมากๆเลย แต่อากาศหนาวมาก เย็น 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 เห็นหมอกลอยไหมคะทุกท่าน หมอกลอย อู้ย หมอก หมอก โอ้ หนาวมาก <laughs> เหมือนหน้าหนาวเลยนะคะทุกท่าน แล้วก็คนเยอะมาก คนเยอะมากๆ มากับลูกชาย มากับลูกชายลูกสาว เอารถยนต์เข้ามาตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ไหมแม่
รถเจ้าหน้าที่หรือรถนักท่องเที่ยว เดินไปข้างในนู้นมีอะไร ระวังสัตว์ป่า ระวังสัตว์ป่า อยากกินข้าวไข่เจียวแท้เนาะ มันหอมหอมเนาะ โอ้ย เหมือนฝนตกเลยอะ โอ้ย อากาศเย็นมาก มาส่องสัตว์ โอ้ มันเหมือนฝนลงเม็ดเนาะ เย็นสบาย อากาศหนาวเนาะ หน้าหนาวคงจะหนาวน่าดูเนาะ อันนี้ขนาดมา แต่ว่า อากาศเย็นสบายมากเลย อากาศเย็นสบายมากๆเลย นี่หมอกลอยมาปะทะ สวยมากเนาะ เหมือนหน้าบรรยากาศหน้าหนาวเลย มาแล้ว หมอกเยอะมาก นุ่นมองไม่เห็นทางเลยเห็นไหม หมอกเยอะมาก สวยงามมากนะคะทุกท่าน ผาตอมใจ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ โอ้หมอกลอยมาแล้ว หมอกลอยมาแล้ว เย็นมากๆ ฮะ
สวยมาก ถ่ายวิดีโออยู่
เหมือนอยู่ในป่าหมอกป่าควัน อุ้ย ดูหมอกดิ
แม่หันมาเลย ไม่ได้ลูก
เดี๋ยว
ต้องใส่แว่นได้ไง ได้หนึ่งสองสาม
อุ๊ยสวยมาก สวยมาก แล้วไปอยู่ในป่านู่นแล้ว อุ้ยสวยมาก มาดูค่ะทุกท่าน คนรอทานข้าวไข่เจียว โอ้โห ขายดีมากๆ ข้าวไข่เจียวเนาะ ดูคนรอทานนะคะทุกท่าน นู่น สวยงามมากๆเนาะ มันเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุด ผาตรอมใจ อันนี้คือดอกลำโพงใช่ไหม พี่เล็กจะพามาชมดอกลำโพงนะคะ สวยงามมาก นี่ อันนี้สีขาว อันนี้สีส้ม สวยงามมากๆเลย ดูมันเป็นละอองเมฆหมอก ไหลมา ลอยมา เฮ้ย อากาศหนาวหนาว ถ้าหน้าหนาวคงจะหนาวมากเนาะ นี่ดอกนี่จะสวยเนาะ ดอกลำโพง สวยงามมากๆเลย คนเยอะมากนะคะ จุดนี้เนาะ คนเยอะมากๆเลย ให้พาชมบรรยากาศ ให้บรรยากาศ บรรยายภาพ บรรยากาศ อันนี้คือรถเจ้าหน้าที่ เอ้า เราก็ไปอีกทีหนึ่ง คนเยอะมากๆ สลเหรอ เขาอ่านยังไง สูงสุดในภาคกลาง เป็นจุดชมวิวสูงสุดในภาคกลาง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะทุกท่าน จะเป็นแบบนี้ คนเยอะมาก คนเยอะมาก วิวสวยมาก ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอา ยังไม่